ครับวันนี้ผมก็พามาชม BTS สายสีเหลืองกันนะครับ เราก็พามาขึ้นที่สถานีสำโรงนะครับ แต่บัตรเข้าไปเลย ตอนนี้รถไฟฟ้าก็มาแล้วนะครับ สายสีเหลือง ขึ้นไปจะเป็นยังไงเดี๋ยวพามาชมกันครับ ข้างหน้าก็ไม่มีคนขับโล่งๆเลย รถไฟฟ้าวิ่งเองได้ ใครที่กลัวความสูงก็นั่งฝั่งรางนะครับ ส่วนใครที่ไม่กลัวความสูงก็นั่งฝั่งอีกริมนึงนะครับ จะเห็นวิวสูงๆ เสียวๆ เหมือนได้เล่นรถไฟเหาะ สวนสนุกเลยครับ นี่ก็มาแยกศรีเทพาตีโค้งได้หวาดเสียวมาก ภายในก็มีป้ายบอกกันหลงนะครับ แล้วก็พามาชมวิวเรื่อยๆ วิวจากด้านหน้าก็สวยมากครับวันนี้ อันนี้ก็วิวตรงทางตัดบางนานะครับ เห็นอีกคันสวนมาโอ้โห อลังการ นี่ครับบรรยากาศวันนี้ครึ้มฟ้าครึ้มฝน บรรยากาศดีมากๆเลยครับ เราก็มาถึงสถานีปลายทางของเราที่เราจะลงนะครับสวนหลวงร9รถไฟฟ้าคันนี้นะครับ เน้นยืนไม่เน้นนั่งนะครับ ดูครับที่นั่งมีนิดเดียวให้คนยืนมากกว่าครับ ขอบคุณที่รับชมครับ